บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ ครับในช่วงนี้ กับผมจะนำเสนอประเด็นของสามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาหลายสิบปี แต่ในระยะหลังจากที่ได้แต่งงานกันมาหลายสิบปี ได้เกิดปรากฏการณ์ชนิดหนึ่ง นั่นก็คือผู้ที่เป็นภรรยานั้นกลับหักห้ามตัวเองที่จะมีเพศสัมพันธ์ร่วมกับสามี และห้ามไม่ให้สามีนั้นมามีเพศสัมพันธ์กับนาง ทั้งที่ตัวนางเองนั้น ก็ยังอยู่ในวัยที่ตอบสนองทางเพศได้อยู่ จะด้วยสาเหตุ ที่นางอาจจะอับอายเนื่องจากว่าสรีระของเธอนั้นอาจจะไม่งดงามหรือหรูหราเหมือนในช่วงแรกของการแต่งงาน หรือว่าเธอนั้นอาจจะมีสาเหตุอื่นๆ ที่เธอนั้นไม่ยอมเปิดเผย ส่วนสามีของนางนั้นก็ยอมรับสภาพ ด้วยความอดทน และก็ยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆในเชิงลบต่อนาง แต่ด้วยกับวัยวุฒิของทั้งคู่ จึงทำให้ทั้งคู่นั้นยังประคับประคองชีวิตคู่กันอยู่ได้ บนพื้นฐานของความอดทน และความรู้สึกฉงน และคับแคบใจในบางครั้ง ของผู้ที่เป็นสามี อยากทราบว่า ในอิสลามได้วางกรอบการตอบสนองทางเพศของผู้ที่เป็นภรรยาไว้อย่างไร ในประเด็นนี้กับผมจะนำเสนอคำฟัตวาที่ถูกระบุอยู่ในคณะกรรมการถาวรเพื่อการวิจัยทางวิชาการและการชี้ขาดปัญหาศาสนาของประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเป็นคำฟัตวาหมายเลขที่13865 เล่มที่19 หน้าที่385 ดังนี้ อัสซุอาล أنا زوجة منذ 37 سنة ومنذ 8 سنوات منعت زوجي من الجماع معي وأعامله معاملة غير طيبة فما حكم الإسلام في ذلك คำถาม ดิฉันเป็นภรรยามาตั้งแต่37 ปีที่แล้ว และในช่วง8 ปีให้หลัง ดิฉันได้ห้ามสามีของดิฉันที่จะมามีเพศสัมพันธ์กับดิฉัน และดิฉันนั้นได้ปฏิบัติต่อเขาในสภาพที่ไม่ดี ดังนั้น อิสลามมีฮุกุมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร อัลญะวาบ ยะญิบุอะลัซซาวญะติอันตุอาชิรซาวญะฮาบิลมะรูฟิวะอันตุอามิละฮูบิอิห์ซานิน อิบติกออะมารฎอติลลาฮิญัลละวะอะลาคำตอบของคณะกรรมการจำเป็นหรือวาญิบเหนือภรรยานั้นจะต้องอยู่ร่วมกับสามีของนางด้วยความดีงามและเธอจะต้องปฏิบัติต่อเขาด้วยกับคุณธรรม เพื่อเป็นการปรารถนาต่อความพอพระทัยของอัลลอฮ์ญัลละวะอะลาวะลายะฮิลลุลิลมารอะติอันตัมตะนิอะอันฟิราชิซาวจิฮาอิซาดะอาฮา อิลลาบิอุซรินชะรอีน และไม่อนุมัติให้กับสตรีที่จะยับยั้งหรือหักห้ามตัวเองจากการไปร่วมหลับนอนกับสามีของนางเมื่อเขาได้เรียกร้องนางยกเว้นว่านางนั้นมีอุปสรรคที่ศาสนาอนุโลม วะบิลลาฮิตเตาฟีก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรงประทานความสำเร็จอัตเตาฟีก วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม อัลลุจนะอัดดาอิมะลิลบุฮูสอัลอิลมียะฮ์วัลอิฟตาคณะกรรมการถาวรเพื่อการวิจัยทางวิชาการและการชี้ขาดปัญหาศาสนา ประธานเชคอับดุลอาซีซอิบนุอับดุลลาห์อิบนุบาซรอฮิมะฮุลลอฮ์รองประธานเชคอับดุลรซากอาฟีฟี สมาชิกเชคอับดุลลอฮ์อิบนุกูดัยยาน ฮะฟิซะฮุมุลลอฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์